วันนี้พามาชม alphard 30 ติดชุดฉากกั้นตรงรุ่น และนี่คือชุดฉากกั้นตรงรุ่นสำหรับ alphard 30 ที่เรียกได้ว่าสวยหรูแบบนี้ใช้งานง่ายมากๆเลย เดี๋ยวเราพามาดูวิธีการใช้งานกันได้เลยนะครับ เรามาดูในส่วนของปุ่มควบคุมการทำงานกันครับ ปุ่มควบคุมมีทั้งหมด 3 ปุ่มด้วยกัน ปุ่มแรกคือปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงของกระจก ปุ่มที่ 2 คือปรับไซส์ปรับขุ่น และปุ่มที่ 3 คือในส่วนของเปิดปิดหน้าจอนั่นเองครับ อันดับแรกนะครับก่อนเข้าแอปพลิเคชันต่างๆ คุณลูกค้าก็เข้ามาที่การตั้งค่าก่อนนะครับ หลังจากนั้นคุณลูกค้าเข้าที่ Wi-Fi นะครับ และเลือกเชื่อมต่อนะครับผมสัญญาณ Wi-Fi นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ เช่นคุณลูกค้าปล่อยสัญญาณ Wi-Fi จากมือถือนะครับผมก็สามารถกดคลิกแล้วก็เลือกได้เลยนะครับ ใส่รหัส password เรียบร้อยก็ลิงก์เข้าเรียบร้อยนะ สังเกตตรงนี้นะครับ นี่นะครับผมสัญญาณ Wi-Fi เข้าแล้วนะครับ หลังจากนั้นคุณลูกค้ากดออกนะครับ แล้วก็กดเลือกนะครับ เข้าแอปพลิเคชันต่างๆ ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Netflix YouTube ดูหนังฟังเพลง คุณลูกค้าก็สามารถเลือกเล่นได้หมดเลยทีเดียวนั่นเองนะครับ เมื่อกดเสร็จแล้วนะครับผมนี่เลยครับก็จะทำงานแบบนี้นะครับ เช่น กระจกนะครับ สามารถปรับไซส์ปรับขุ่นได้นะครับผมตามความต้องการของคุณลูกค้าได้เลยครับ ปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับผมเพื่อมองทัศนียภาพด้านหน้านั่นเองนะครับ หรือถ้าเกิดคุณลูกค้าเนี่ยต้องการความเป็นส่วนตัวก็สามารถปรับกระจกเลื่อนขึ้นได้นะครับ แล้วก็ปรับสายปรับขุ่นได้นั่นเองครับ
และหากคุณลูกค้าต้องการเล่นทั้ง 2 จอให้เหมือนกันนะครับง่ายๆเลยนะครับ ก็นำรีโมทนะครับเข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับ เลือกได้เลยนะครับ เข้าไปที่แอปพลิเคชัน และหาคำว่า Video Input นะครับ กดคลิกเข้าไปนะครับรอสักครู่นะครับ หน้าจอก็จะลิงก์กันแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผม
ครับและในหน้าจอก็สามารถเล่น 2 จอในหน้าจอเดียวได้ด้วยเช่นเดียวกันเดี๋ยวเราดูกันว่าทำอย่างไรนะครับ นี่เลยนะครับ กดเข้าที่ตรงสี่เหลี่ยม 2 ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะมีหน้าจอขึ้นมาลูกค้าเลือกนะครับว่าอยากเล่นรายการไหนบ้างนะครับอาทิเช่นด้านซ้ายนี่เราดูเป็น Google Map นะครับผมและด้านขวาเราสามารถเลือกดู YouTube ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็สามารถ search หาได้เลยว่าเราอยากดูรายการอะไรเนาะเราอยากฟังเพลงนะครับ ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับผม นี่นะครับ เช่นนี้เลย เห็นไหมครับ อันนี้เราก็ด้านซ้ายเราก็สามารถกดเลือกรายการต่างๆ ที่เราอยากจะไปได้ เช่นเราอยากไปเขตบางนาเรากดเลือกแผนที่นะครับ กดเริ่ม ส่วนด้านขวาเราก็ดูวิดีโอไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และนี่นะครับผมมันก็จะออกจอใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เรียกได้ว่าใช้งานสะดวกสบายนะครับผมใช้งานง่ายมากๆเลยเราเล่นง่ายมากเลยนะครับก็เพียงแค่เข้าแอปพลิเคชันต่างๆนะครับนี่กดเข้ามานะครับเห็นไหมครับลูกค้าก็สามารถเลือกรายการที่อยากจะเล่นได้เลยนะครับ ในนี้จะมีแอปพลิเคชันมากมายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็น YouTube Netflix นะครับผมลูกค้าสามารถกดเข้าได้เลยนะครับ หรือตัวนี้นะครับเป็น Play Store Play Store ลูกค้าสามารถเข้ามาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆเพิ่มเติมเพิ่มได้เลยนะครับผมนี่เราเห็นนะมี Google Chrome Google นะครับเราก็กดเข้าได้เลยนะครับ
นี่ลูกค้าสามารถมา search หาข้อมูลต่างๆที่ลูกค้าอยากจะรับชมรับฟังได้นะครับ หรือจะเป็นข่าวสาร นะครับ ก็สามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ นี่ข่าวสารประเทศไทยอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ ก็ลูกค้าสามารถหาข้อมูลได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ โหเรียกได้ว่าเป็นระบบ touch screen ที่แบบไหลลื่นมากๆนะครับ สามารถดูหนังฟังเพลง Netflix YouTube นะครับ ก็คือได้ในจอเดียวเลยทีเดียวนั่นเองนะครับ นี่เรารับชม Netflix นะครับ ก็สามารถเลือกกดเข้าไปได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่เข้ามาหน้า Netflix นะครับ เห็นไหมนี่นะครับ เราก็เข้าเลือกในส่วนของแอปพลิเคชัน YouTube ตัว YouTube เนี่ยก็สามารถเลือกรับชมรายการต่างๆ ที่ลูกค้าอยากรับชมได้เลยนะครับผม นะครับ ใช้งานง่ายมากๆเลยทีเดียวนั่นเอง หรือมากกว่านั้นแล้วนะครับคุณลูกค้ายังสามารถเข้าที่ตัว Netflix ได้เช่นเดียวกันนะครับ Netflix คุณลูกค้าก็สามารถเลือกรับชมไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ต่างๆนะครับเรียกว่าอรรถรสตลอดการเดินทางเลยทีเดียวนั่นเองครับ ใช้งานสะดวกสบายมากๆเลย
ด้วยดีไซน์เอกลักษณ์ที่แตกต่างนะครับ เป็นชิ้นงานเปิดโมหนึ่งเดียวในไทยนะครับของเรานั่นเองนะครับ มาพร้อมกับนี่เลยเห็นไหมครับ ตัวลายไม้ตัดกับขอบโครเมียมสุดหรูนั่นเอง ในส่วนของตรงกลางยังมาพร้อมกับช่องเก็บของด้วย ซึ่งคุณลูกค้าสามารถเก็บอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยไว้ตรงกลางได้นั่นเองนะครับผม และนอกเหนือไปกว่านั้นแล้วนะครับ ในส่วนของฝั่งซ้ายและฝั่งขวายังมาพร้อมกับที่วางเท้า ซึ่งคุณลูกค้าสามารถเหยียดพักวางเท้าได้เลยนั่นเองครับ และหากลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถ inbox มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีนะครับ